สวัสดีค่ะ วันนี้เราหลังจาก ใช้ Dyson เนาะ เครื่องนี้ เราจะมารีวิวตัวนี้ให้ดู ว่าเพราะอะไรมันถึงได้เป็นแบรนด์ยอดเยี่ยม แล้วก็มีคนใช้เยอะที่สุดทั้งที่ราคา มหาโหดแพงมาก ตัวเนี้ยราคาแบบว่า แต่เชื่อเถอะว่าใช้แล้วคุ้ม คุ้มจริงๆ ก็คือว่าก้อยอ่ะใช้ ไดร์เป่าผม ที่คีบผมมาหลาย หลายยี่ห้อแล้วเนาะแล้วก็หลายผมแห้งกรอบมาก แล้วก็ทำให้ผมเสีย แต่ Dyson ตัวเนี้ยที่ติดใจเลยก็คือว่า ทำให้ผมนุ่มลื่นมีน้ำหนักแล้วสุขภาพดีอย่างเห็นได้ชัดทั้งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ผมพวก hair product ตัวเดียวกันเลยไม่เหมือนไม่มีอะไรแตกต่างเลยเพียงแต่ว่าใช้ ไดร์ของ Dyson กับเดี๋ยวจะให้ดู ว่า ดิฉัน มีเยอะมาก แต่พวกนี้เนี่ย ให้ดูเห็นนะ เป็นอะไรที่ พอมาลองใช้ Dyson แล้วอะลืมพวกนี้ไปได้เลย ไม่คิดที่จะใช้กลับอีกเลย แล้วรู้ได้เลยว่าระหว่างใช้ Dyson ตัวนี้กับของก้อยใช้ซื้อมาของ รุ่น Airwrap เนอะแต่วิวัฒนาการเขาดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองให้ดูว่าทำยังไง คนจะมีความ ไอ้นี่กันมากกลัวกันมากว่า Dyson จะใช้แล้วลอน ไม่อยู่ตัว แต่ก้อยบอกได้เลยนะว่าของก้อยที่ใช้ทำมาอยู่ ที่ใช้มันเลยเนี่ย ลอนอยู่ตัวถึง 4 วันค่ะ ก้อยสระผม 4 วัน 1 ครั้ง จะบอกว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นการดูแลรักษาผมที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมกันเนาะ แล้วก้อยก็ลองดูว่ามันทำได้หรือเปล่า Dyson เนี่ยสามารถทำครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ 4 วันเลย ลอนก็ยังเด้งสวยอยู่ได้ 4 วัน ผมนุ่มมาก แต่ Dyson ข้อที่แบบว่าด้อยของเขาเลยก็คือว่า Dyson เนี่ยคุณจะสามารถเดี๋ยวปรับกล้องขึ้นหน่อยนะ <laughs> คุณจะต้องทำ ตอนที่สระผมใหม่ๆ วันแรกที่สระผมใหม่ๆ ผมเปียกๆหมาดๆอย่างเงี้ยเลย คุณจะต้องทำตั้งแต่วันนั้น ถ้าคุณทำตอนผมคุณแห้งที่ไม่ได้สระผมใหม่ๆ ลอนจะไม่อยู่ตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ปกติแล้วเนี่ยผมเพิ่งสระใหม่เลย เพิ่งสระออกมาจากห้องน้ำก็จะใช้ตัว Ordinary ของ Hair Care เป็นตัวใส่ป้อง แล้วก็ตามด้วยผลิตภัณฑ์ พวก hair oil hair บำรุงผม leave-in conditioner ทั้งหลาย แล้วก็ จะเป็นพวก ก็ใช้ตัวนี้ Bubble Bee Hair Dresser Primer ตัวนี้จะเป็นทั้งตัวบำรุงแล้วก็ Heat Protector ด้วย มันจะ ปกป้องผมจากความร้อนนะ แต่ก่อนที่จะเป่าปุ๊บเนี่ย ก็จะใช้ของตัว Olaplex สองตัวนี้ คู่กัน เป็นคู่นี้เป็นตัว styling เป็นตัวจัดแต่งทรงผมใช้ไม่ต้องเยอะเนาะ กับตัวนี้ประมาณ 3-4 หยด ก็เป็นคนอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบใส่พวก hair spray ทั้งหลาย จะไม่ค่อยใช้กับผม มันรู้สึกว่าผมมันเหนียวเหนอะหนะ ในการที่จะม้วนผมในตัว Airwrap เนอะเขาจะให้เป่าผมให้แห้งมากๆก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องแห้งมาก ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะมี2ตัว ถ้าลูกศรอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวเป่าผมทั่วไป แต่ถ้าหมุนค่ะ หมุนมาอยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ปรับไป ตัวนี้มันจะปรับได้ มันเป็นการไม่ให้ลูกผมทั้งหลายที่มันชี้ฟูออกมากองเป่าผมเป็นไฟฟ้าสถิตมันจะแกรกออกไปเลย มันจะเก็บเรียบเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป่าผมให้แห้งมาก่อนที่จะทำการม้วนผมนะ ก็เลยต้องเอาตัวนี้เอา ลมก็จะออกมาจากตรงนี้ ได้ยินกันไหมเนี่ย <laughs> แล้วโฟกัสที่โคมผม โคมผมก่อนที่การม้วนผมอะโคมผมจะต้องแห้ง ถ้าโคมผมคุณไม่แห้ง มันจะทำให้ลอนคุณไม่อยู่ เหมือนกับว่าไม่อยู่ติดทน เนาะ โอเค ตอนนี้ก็แห้งมาสักประมาณ 80% เดี๋ยววันนี้ก็จะไม่ได้มาม้วนผมแบบธรรมดาเนอะ จะม้วนผมแบบตัว mermaid แบ่งผมเรียบร้อยแล้ว แบ่งผมเรียบร้อยแล้วก็ แยกค่ะ แยกหน่อยหนึ่งเก็บเข้าไปหน่อยหนึ่งก่อน แล้วก็แบ่งผมเป็นสองช่อ เปลี่ยนหัวเนาะ เปลี่ยนหัวกันค่ะ ตัวขั้นบาเรลมันจะมีให้ปรับนะ ปรับสองอันว่ารวมตรงไหน อันนี้ก็จะรวมแบบ mermaid hair mermaid hair มันก็จะทำเป็น ทรงผมที่ม้วนที่กำลังเป็นรองใหญ่ๆเนาะเขาก็จะให้เอาตรงนี้เป็นตัวข้างได้ ตัวนี้ถูกแหละ เอาใหม่ <laughs> ดูนะ ถ้าจะม้วนด้านนี้เห็นไหมคะ ให้กลับไปอีกด้านเพราะว่าเราจะเอาหัวลง ตัวบาเรลของไดสันไม่ร้อนเนาะจับได้อยู่ เนี่ยค่ะ ถ้าผมแห้งปุ๊บเขาจะม้วนของเขาไปเองเลย แต่ถ้าผมยังไม่แห้งอย่างเงี้ยถ้าตรงปลายมันยังไม่แห้งปุ๊บอ่ะเขาจะไม่ม้วนให้เรา เราก็ต้องจับก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยปล่อย เห็นไหมคะ เนี่ยพอผมเริ่มแห้งมันจะเริ่มม้วนแหละตรงปลายผมจะมองเข้าไปของมันเองมันจะไม่ตกมาแหละ แล้วก็ เขาจะมีโคช็อตนะ ให้เป่าลมเย็นก่อนที่จะปล่อย เป่าลมเย็นเข้าไปสัก10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็ทิ้งให้เขาเป็นรองอย่างนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งไปหวีเขาเนอะ ในการโคช็อตของเขาก็คือว่าให้ดันขึ้น แล้วมันก็เป็นลมเย็น ตัวเนี้ย ให้ดูข้างหลัง อันนี้ก็คือรองของเขาปล่อยไว้ก่อนให้เขาเย็นของเขาเอง ตอนที่เขายังอุ่นๆยังร้อนๆอยู่ เราอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขา ปล่อยเขาไว้ก่อน ปล่อยเขาไว้ก่อน <laughs> บางคนอ่ะ ถ้าอยาก ที่จะให้ผมติดคงงานเลยจริงๆพอทำเสร็จปุ๊บเขาจะฉีดสเปรย์ล็อกไว้ ระหว่างช่อระหว่างช่อระหว่างช่อแต่อย่างที่บอกเนอะของก้อยอ่ะไม่ชอบสเปรย์ <sighs> โอเค อันเงี้ยทิ้งไว้ให้เย็นหน่อยหนึ่งนะ แต่เพิ่งไปหวีเขากล้องร้อนๆถ้าหวีเขากล้อง ถ้าหวีเขาตอนร้อนๆอ่ะ ลอนมันจะขาด อย่างเงี้ย ได้อยู่ แต่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเพิ่ง จะบอกว่าอันเนี้ยคือเราม้วนเสร็จแหละ เปลี่ยนหัวค่ะ ที่บอกตอนต้นนะว่าจะใช้ตัวเนี้ย ถ้าจะเห็นเนี่ยมันจะมีรูปผมที่ชี้ฟูออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันคือผมที่ แตกนะขาดแล้วก็แตกปลายเนี่ยมันจะมีผมที่ขาดแล้วแตกปลายชี้ฟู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 อย่างเงี้ย อันเนี้ย เขาไว้สำหรับใช้เปลี่ยนหัวค่ะเปลี่ยนหัวมาอีกข้างหนึ่งให้ลูกสองเขามาชี้อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมแล้วลูกสองเขาจะมาชี้อยู่ตรงนี้ แล้ว ให้เขามาปรับลูกศรให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะมันจะมีเสียงคลิกแล้วอย่างเงี้ยถ้าจะ ทำแล้วลูกด้านนี้ให้ปรับไปอีกด้านนี้เนี่ยเขาจะมีปรับได้ แล้วก็เปิด เนี่ยเห็นไหม โยกไปค่ะ เนี่ยผมที่ชี้ฟูเมื่อกี้ แล้วถ้าจะมาข้างนี้ให้ปรับอีกให้ปรับตรงนี้ไปอีกข้างหนึ่ง ให้ปรับตรงนี้ไปอีกข้างหนึ่ง สำหรับ เห็นไหมคะ ที่ชี้ฟูเมื่อกี้เยอะๆเรียบไปหมดแล้ว สำหรับคนที่ไม่ม้วนผม จะไดตรงธรรมดาเขาก็มีตัวนี้ให้เปลี่ยนหัวแล้วก็เสียบเลย เปลี่ยนหัวง่ายมาก เราก็เสียบเลยค่ะแล้วก็ม้วนธรรมดาเลยใครที่ไม่อยากทำผมลอนนะ แล้วก็มีเป็นบัตรให้ด้วยใครอยากอันนี้คือ บัตรที่เพิ่มตัวนี้เป็น soft brush เป็นบัตรที่เพิ่ม volume ให้กับผมสำหรับใครที่ผมลีบปุ๊บเอาตัวนี้เขาจะมีวิธีการใช้อยู่เนอะว่าเราจะต้องไดยังไงผมเราก็จะมี volume ขึ้นมาโดยทันทีส่วน ถ้าใครผมหนาอย่างผมหนาแล้วก็ต้องการให้ผมลีบแบนเลยเป็นทรงเลยก็คือใช้ตัวนี้ตัวนี้เขาคือ Firming Brush Firming Brush จะเหมือนกับการคีบผมอะค่ะ แต่อันนี้เขาจะใช้หวีลงมาเลยมันจะเร็วกว่าการคีบผมเยอะนะดูผมก้อยแล้วเห็นไหมคะว่าตอนนี้พอเอาตัว เมื่อกี้เอาตัวนี้ลง ลูกผมที่มันชี้ฟูมาตอนที่ให้ดูตอนแรกหายไปหมดเลยจริงๆแล้ว อันเนี้ยเสร็จแล้ว รอให้ เก็บก่อนรอให้แห้งจริงๆอย่างเงี้ยพอแห้งแล้วปุ๊บ หวี หวีค่ะ หวีให้ได้ลองที่ต้องการเลยต้องการ ลอนเห็นไหมลองใส่ไหม อันนี้คือ mermaid hair เนอะ แต่ถ้าใคร อันนี้คือ mermaid hair แต่ ถ้าใครมีเครื่อง นี้ก็คือเครื่องทำ mermaid hair เหมือนกัน แต่มันทำให้ผมเสียมากแล้วผมไม่ได้ลอนสวยขนาดนี้ค่ะมันจะเป็นผม หยึกๆหยึกๆเฉยๆนะ ให้ดู แล้วก็ทั้งหมดนะใช้เวลาไม่นานนะ30 นาทีแล้วลองอย่างเงี้ย ถ้าใครพอใจแค่นี้ฉีดสเปรย์ถ้าใครอยากให้มันถ้าใครคิดว่าไม่มั่นใจไม่อยากให้มัน ไม่มั่นใจเลยจริงๆว่ามันจะอยู่ติดถึง4 วันให้ฉีดสเปรย์ล็อกแต่ก็ยังไม่ชอบเพราะว่าก็อยากชอบให้ผมมันนิ่มแล้วก็ผมมัน เด้งเป็นรองเด้งอย่างเงี้ยมันจะอยู่ของมันอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย เวลานอนเคล็ดลับอีกอย่างเวลานอนก็รวบผมอย่านอนทับผมเนอะเพราะว่าหน้าเราสกปรกแล้วน้ำมันจากหน้าเราอะครีมเคิร์มทั้งหลายอะมันจะทำให้ผมสกปรกไปด้วยมันจะอยู่ได้ไม่ถึง4 วันผมเราจะมัน ก็คือว่า ก้อยอะ จะมัดผมนอน มัดผมแล้วก็เอาขึ้นไปแล้วก็ค่อยนอนอย่างเงี้ยพอตอนเช้าตื่นมาปล่อยมาจะบอกว่าไม่ต้อง touch up ไม่ต้อง touch up เลยจริงๆนะผมเขาก็จะอยู่รองอย่างเงี้ยเลย ถ้าผมใครที่แห้งกรอบจริงๆแล้วอะผมมันจะหัก หักหักหักตรงกลางผมแล้วปลายอะมันจะน้อยมันจะไม่มี volume แต่ของผมก็คือว่ามันก็เท่ากันเลยระหว่างทั้งเส้นก็คือผมมีสุขภาพดี ลองใช้ดูเองค่ะ แล้วจะรู้ว่า Dyson ทำไมมันถึงได้ Beauty Award จากยุโรป อันนี้รีวิวจากเมื่อวานทำเมื่อวานวันนี้วันที่2นอนโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่มัดผมขึ้นไป แล้วก็ไม่ได้ touch up ไม่ได้อะไรเลยขนาดว่าข้างหน้ายังไม่ได้ touch up เลยผมข้างหน้าก็เลยไม่ลงมาตามปกติแล้วก็คือว่าต้อง touch up ผมข้างหน้าให้มันม้วนลงมาหน่อยมันก็จะเป็นผมม้าแต่อย่างเงี้ยเราไม่ทำอะไรเลยตื่นมาเลยก็คือว่าผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยอยู่ทรงนี้เลย ลอนจะคลายตัวลอนจะคลายตัวออกมาหน่อยแต่ก็คือว่ายังสวยอยู่ค่ะได้ทั้งหมด4 วันอยู่ได้4 วัน ทรงนี้เลย บ๊ายบาย วันนี้เรามาดูผมกัน วันที่3แล้ว ก็ลอนสวยไหมลอนยังแย่งสวยอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ทัชอัพไม่ได้แต่งเพิ่มก็คือว่าตื่นมา